สวัสดีครับท่านผู้ติดตามรายการสองยามที่เคารพรักทุกท่าน มาอีกแล้วครับเรื่องราวจากนักเลงโบราณตำนานหนังเหนียว ช่วยผีอีก้อล่าเสือสมิง ไพฑูรย์พันเชื้องาม มักทดลองอำนาจว่านอยู่เสมอ ในตอนที่ใกล้ชิดกับผู้เขียน ไพฑูรย์มักเอามีดพับคมๆมาเชือดท้องแขนให้ผู้เขียนชมหลายหน ปรากฏเป็นรอยแดงๆแบบยางบอน ไพฑูรย์บอกว่า ทดลองอำนาจว่านให้ดูหรอกไม่ได้เล่นกล เท่าหนังแห้งนี่ดีนัก เคี้ยวเคี้ยวพอลิ้นชาก็ใช้ได้ จะเป็นมีดไม้ปืนเป็นไม่ได้กินเนื้อหนัง ว่านนี้ดีที่สุดไม่ต้องคาถาไม่ต้องทำจิต เพียงเคี้ยวกินเท่านั้น แต่บอกไว้อย่างว่าถ้ากินประจำติดต่อกันหลายๆปีแล้วแล้วก็ เวลาถึงหน้าว่านออกดอกจะเกิดรอยด่างๆเป็นจุดๆที่ผิวหนังที่เรียกว่าว่านออกดอกที่ตัว จะมีอาการคันและเป็นอยู่ประมาณหนึ่งเดือนก็จะหายไปเอง ว่านที่ไหนก็มีขายแต่ต้องเลือกร้านเพราะว่านหัวคล้ายๆกันอาจถูกหลอกขายก็ได้ ใครก็ตามที่ได้สนิทสนมกับไพฑูรย์ จะพบว่าเป็นตายร้ายดีอย่างไรสนิทกันแค่ไหน เวลานั่งคุยจะไม่ยอมถอดแว่นกันแดดสีดำเป็นเด็ดขาด หากไม่อยากให้ไพฑูรย์ลุกหนีก็อย่าได้ไปขอให้ถอดแว่นดำออกจากใบหน้า เมื่อพบกันที่สำนักพิมพ์วัชรินทร์การพิมพ์ที่สะพานวันชาติ พอรถจอดไพฑูรย์จะไม่เข้าสำนักพิมพ์เลย แต่จะเดินอ้อมไปอ้อมมาวนซ้ายวนขวาจึงจะเข้าสำนักพิมพ์ ไพฑูรย์บอกว่าติดเป็นนิสัยเพราะมีศัตรูมาก ทั้งที่เป็นอาชญากรด้วยกัน ตำรวจ ญาติคนที่ถูกฆ่าที่คอยตามล่าจึงต้องเป็นสิ่งระแวงภัยไว้ก่อน ผู้เขียนถามว่ามาที่นี่ต้องระวังด้วยหรือ ไพฑูรย์บอกว่ายิ่งสนิทยิ่งดียิ่งต้องระวัง เป็นการย้ำให้ผู้เขียนเห็นชัดว่าในโลกนี้ไพฑูรย์ไว้ใจตัวเองเพียงคนเดียว ไพฑูรย์เล่าว่า หนีการตามล่าไปอาศัยอยู่กับชาวเผ่าเขาอีก้อ โดยมีพ่อค้าฝิ่นแนะนำไปฝากไว้ วันที่นำไปฝากก็มีการเข้าทรงผีอีก้อ ศาลสถิตผีอีก้อจัดไว้สวยงาม มีดอกไม้ป่าประดับ มีอาหารว่างเส้น เรียกว่าทุกเช้าทุกบ้านจะเอาอาหารที่กินในบ้านไปวางเส้นพ่อเฒ่าที่เป็นร่างทรงผีอีก้อ เป็นพ่อเฒ่าอายุกว่าเก้าสิบแถมยังตาบอดเวลาทำพิธีต้องจูงกันมา แต่พอเข้าผีอีก้อแล้วไม่ต้องมีคนจูงเดินเหินเหมือนคนตาดีๆนี่เองเป็นที่น่าแปลกใจ พ่อค้าฝิ่นบอกขอฝากลูกคนนี้ด้วย รับรองไม่มีเรื่องร้ายแรงมาให้ พ่อเฒ่าหัวเราะหน้าหงายบอกว่ามึงไม่ต้องพูดกูรู้ทั้งหมด มึงก็เหมือนกันหากมาไม่ดีก็เป็นเหยื่อเสือไปแล้ว ไอ้คนที่มึงพามานั่น เป็นอริกับตำรวจ กูเห็นที่เท้ามันเป็นรอยตรวนรอยโซ่ มันหนีภัยมาแต่มันจะอยู่ที่นี่ได้ไม่นานมันต้องเดินทางต่อ บอกไว้ตรงนี้เลยว่าต้องกลับไปที่ที่มันหนีมา ไพฑูรย์บอกว่ารู้สึกแปลกใจแต่ด้วยความอยากลองจึงแกล้งถามไปว่า ไม่กลัวว่าลูกจะเปลี่ยนเป็นศัตรูเหรอ พ่อเฒ่าลุกขึ้นลืมตาที่เหลือกเห็นแต่ขาวกระทืบเท้าตึงๆและตวาดว่ามึงคิดว่ากูล้อเล่นเหรอ ใครไปใครมาจะตายไม่ตายกูรู้หมดอย่างมึงมันหนีน้ำร้อนมาหาน้ำเย็น หากมึงไม่อยู่ที่นี่เดินทางต่อไปมึงจะถูกจับตาย ตำรวจไปดักมึงที่ท่าสองยางแล้วอย่ามาโกหกกู ไพฑูรย์ขนลุกสู้ อันที่จริงถ้าพ่อค้าฝิ่นไม่นำมาไว้กับเผ่าอีก้อไพฑูรย์จะไปที่ท่าสองยางดังที่ผีอีก้อได้บอกไว้จริงจึงร้องตะโกนว่าเชื่อแล้วลูกเชื่อแล้วต่อไปจะไม่ทดสอบอีก พ่อเฒ่าเจรจากับลูกหลานอยู่ครู่หนึ่งจึงบอกลาร่างของพ่อเฒ่าตาบอดหงายหลังตึงลงไปกับพื้นโดยไม่มีคนรับแต่ไม่มีอันตรายให้คนจูงกลับที่พัก ขณะนั้นมีเสือที่อีก้อเลี้ยงไว้ให้กินคนที่เป็นสายตำรวจหลุดออกมาจากที่คุมขังไปได้เสือที่กินคนเป็นเสือสมิงที่วิญญาณร้ายสิงสู่จะกลับมาแก้แค้นเอากับชาวอีก้อที่เคยจับให้เสือกิน จึงมีการเชิญผีอีก้อมาถาม ผีอีก้อบอกว่า วิญญาณที่อยู่กับเสือไม่ใช่พวกเรา มันเป็นวิญญาณที่มีวิชาอาคมแก่กล้าจึงทำให้เสือแหกกรงขังออกมา จะมีคนตายหลายคนให้พยายามหาเครื่องป้องกันบ้านเอาไว้เพราะเสือสมิงจะบุกขึ้นถึงบ้านเพื่อกินคน ผีอีก้อจะคอยช่วยเหลือแต่ต้องช่วยเหลือตัวเองก่อน คืนที่สามไพฑูรย์ได้ยินเสียงร้องดังมาจากท้ายหมู่บ้าน พอรุ่งเช้าก็มีเสียงบอกต่อกันมาว่า เล่าหยงเล่าลีสองพี่น้องถูกเสือบุกขึ้นไปกัดตายคาบ้าน มาลากเอาเล่าลีหายเข้าป่า ให้ออกตามหาปรากฏว่าพอถามผีอีก้อผีอีก้อบอกว่าไม่ต้องตามเพราะถ้าตามไปจะถูกเสือกัดตายอีก ให้ก่อกองไฟไว้ทุกปากทางเข้าหมู่บ้านจัดเวรยามคอยระมัดระวังเอาไว้พ้นสามวันไปแล้วจึงค่อยออกล่า ไพฑูรย์บอกว่าได้ยินเสียงเสือร้องอยู่รอบหมู่บ้านแต่ไม่กล้าเข้ามา พอพ้นสามวันไปแล้วพรานอีก้อก็ออกล่าโดยมีปืนแก๊ปเป็นอาวุธที่ดีที่สุด ไพฑูรย์มีปืนเมาเซอร์ต่อด้ามที่อีก้อยึดมาจากสายตำรวจแต่ใช้ไม่เป็น ผีอีก้อสั่งให้มอบให้กับไพฑูรย์เพื่อออกล่าเสือสมิง การล่าดำเนินไปวันแรกมีการตามรอยเสือไปจนพบซากของเล่าลีจึงทำการฝังศพกลางป่า ไพฑูรย์แนะนำให้นอนบนคบไม้แทนการนอนบนดินแล้วก่อกองไฟ แต่ลีซงไม่เห็นด้วยจึงชวนเพื่อนนอนกับพื้นโดยก่อกองไฟไว้สี่ทิศ พอตกดึกได้ยินเสียงเสือคำราม ได้ยินเสียงปืนและเสียงร้องจึงตื่นขึ้นมาดูก็เห็นเสือขย่ำลีซงแล้วลากออกไป ส่วนเพื่อนของลีซงอีกสองคนเพียงแต่บาดเจ็บ คนเจ็บถูกส่งตัวกลับ ผู้ที่เหลืออยู่รวมกับไพฑูรย์ห้าคนทุกคนยอมทำตามที่ไพฑูรย์สั่ง ออกตามหาศพลีซงจนบ่ายจึงพบศพ ไพฑูรย์ให้ตัดไม้มาทำเป็นห้างบนคบไม้ขนาบสองข้างศพลีซง ก่อไฟไว้เพียงกองเดียวเพื่อล่อให้เสือออกมากินซากเหมือนเสือจะรู้มันไม่เข้ามา จนคืนที่สามจึงเกิดเหตุขึ้น ไพฑูรย์เล่าว่าค่อนแจ้งเสียงไก่ป่าขันกำลังนอนสบายๆก็ต้องตื่นเมื่อได้ยินเสียงเสือคำราม มองลงไปก็เห็นเสือโคร่งกำลังขม้ำซากลีซง ไพฑูรย์ประทับเมาเซอร์ต่อด้ามเล็งยิงไปที่เสือโดนอย่างจังแต่กลับเป็นซากของลีซงยืนอยู่แทนเสือ มันเป็นภาพคล้ายกับมายาหลอนทำให้ไพฑูรย์ถึงกับเหงื่อแตกท่วมตัว รุ่งเช้าลงจากห้าง พบรอยตีนเสือเดินทั่วไปหมด ยังไม่ทันจะทำอะไร ลีจ้างก็ล้มลง พอเข้าไปประคองก็ลุกขึ้นยืนตาเหลือกไม่เห็นตาดำส่งเสียงร้องโวยวาย มีคนแปลให้ไพฑูรย์ฟังว่า พวกมึงจงเก็บขนเสือที่หล่นอยู่ แล้วเจาะเลือดที่ปลายนิ้วทุกคนเอาไปคลุกกับขนเสือขุดฝังดินไว้กับซากลีซง คืนนี้อย่าหลับเฝ้ายามกันไว้ให้ยิงที่ลำตัวเสือเท่านั้นเพราะมันพรางส่วนหัวไว้มิให้เห็น ไพฑูรย์จึงขึ้นไปนั่งห้างไม่ยอมนอน พอค่อนแจ้งฟืนไฟในกองไฟไม่เรืองแสงเสียงเสือคำรามลั่น เสือโคร่งมาจริงมันฉุกละหุกมากพรานอีก้อประทับปืนแก๊ปยิงตรงส่วนที่เป็นหัวเสือ เสียลูกเปล่าไพฑูรย์รำลึกถึงคำผีอีก้อว่าอย่ายิงหัวให้ยิงที่ลำตัว ไพฑูรย์ยกปืนเมาเซอร์ต่อด้ามเล็งไปที่สีข้างนึกในใจว่าหากผีอีก้อหลอกก็แล้วไป กระดิกนิ้วปล่อยกระสุนแบบ semi-auto ทีละนัดกระสุนสามนัดแรกไม่เข้า ไพฑูรย์ร่ายคาถาคัดของยิงซ้ำนัดที่สี่ได้ผลกระสุนเจาะเข้าสีข้างส่งเสียงร้องลั่นป่า สีข้างกลับกลายเป็นส่วนหัวคมกระสุนทะลุทะลวงเข้าแสกหน้าพอดีเสือล้มพวกพรานบรรจุปืนเสร็จเรียบร้อยยิงซ้ำเข้าไปอีก พอสว่างแล้วแน่ใจว่าเสือตายจึงพากันไต่ลงมาที่พื้นช่วยกันฝังศพลีซงแล้วตัดไม้ไผ่กับเถาวัลย์มาทำเป็นขานหามเอาเสือกลับหมู่บ้าน มาถึงก็ถลกหนังล้างน้ำทาเกลือกันเน่าเอาออกไปตากแห้งเนื้อเอาไปฝังเพราะพวกอีก้อไม่กินเนื้อเสือและเนื้อหมีกันทุกคน พ่อเฒ่าตัวเชื่อมผีอีก้อถูกผีอีก้อสวมร่างมายืนบัญชาการตลอดการถลกหนังผีอีก้อ บอกว่า ต่อไปนี้เรื่องร้ายจะไม่เกิดอีก คราวต่อไปอย่าเลินเล่ออีกก็แล้วกัน เพราะผีที่สิงเป็นผีนอกเผ่าที่ถูกเสือกินเป็นวิญญาณที่ยังมีห่วงและเป็นวิญญาณแค้น ไพฑูรย์อยู่กับเผ่าอีก้อประมาณหกเดือน เรียนรู้ชีวิตชาวเขาและได้สาบานเป็นเพื่อนตายกับชาวเขาเผ่าอีก้อหลายคน ทุกคนบอกว่าถ้าเดือดร้อนให้หนีมาซ่อนตัวได้เลยนานแค่ไหนก็ได้ ด้วยเหตุนี้แหละไพฑูรย์จึงเข้าออกเผ่าอีก้อได้เหมือนเป็นคนในเผ่า พ่อค้าฝิ่นที่เป็นคนพามาฝากไว้กับเผ่าอีก้อมารับไพฑูรย์กลับพร้อมขบวนคาราวานขนฝิ่นลงจากดอยเพื่อส่งให้พ่อค้าคนกลาง ไพฑูรย์เดินทางต่อไปท่าสองยาง เมื่อไปถึงก็ได้ข่าวว่าตำรวจมาด้อมๆมองๆอยู่สามเดือนไม่มีวี่แววเลยพากันกลับไป ดีที่ไพฑูรย์ไม่ได้มา ชาวบ้านได้ยินพวกตำรวจกองปราบบอกว่าคำสั่งให้จับตายลูกเดียว สู้ไม่สู้ก็ตายสถานเดียว ไพฑูรย์บอกว่าตรงตามที่ผีอีก้อพูดไว้ทุกประการ รู้สึกนับถือผีอีก้ออย่างสนิทใจปราศจากความเคลือบแคลง เชื่อว่าเป็นของจริง ไพฑูรย์บอกว่าทุกอย่างเป็นลิขิตของดาวโจรที่ทำให้ไพฑูรย์ที่เกิดมาใต้ดาวโจรเยี่ยงเดียวกับองคุลิมาน บันดาลให้ต้องซัดเซพเนจรเร่ร่อนหลบหนีคดีหนีการตามล่า ที่ยิ่งกว่านิยายประโลมโลก มันเป็นความจริงในชีวิตของนักโทษประหารที่ต้องผจญกรรมชดใช้โทษบาปแต่ปางบันวางปืนวางมีดมาเป็นยามจนได้มาเป็นนักเขียนถ่ายทอดเรื่องราวในชีวิตออกมาเป็นตัวอักษรแลกกับเงินดำรงชีพจากความเมตตาของผู้อ่านและตั้งใจจะเขียนให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ ทุกถ้อยคำไม่ได้ตั้งใจให้ผู้ใดเอาเยี่ยงอย่าง เพราะเส้นทางชีวิตของจอมอาชญากรส่วนใหญ่คือไม่ติดคุกจนตาย หรือไม่ก็ตายด้วยลูกปืนตำรวจ โดยเฉพาะเยาวชนอ่านแล้วผู้ใหญ่ควรชี้แนะว่าอะไรควรอะไรไม่ควร เพราะเหรียญมันมักมีสองด้านเสมอ ไม่ควรมองด้านเดียวเท่านั้น จะทำให้เกิดอคติได้ง่ายๆ อคตินี่แหละ ที่เป็นสิ่งทำลายผู้คนมามากต่อมากแล้ว ขอขอบคุณนักเลงโบราณตำนานหนังเหนียว และรายการสองยามขอให้ผู้ที่ติดตามรายการทุกท่านประสบแต่โชคดีมีความสุข และอย่าลืมกด Subscribe พร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อจะได้ติดตามเรื่องราวต่อๆไปโดยไม่ขาดช่วง สวัสดีโชคดีครับ